สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้ชุดแขนตัดรางสไลด์ร่วมกับโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับ ปกติชุดแขนตัดรางสไลด์นั้นเราก็สามารถตัดบนพื้นหรือว่า cut on ground ได้ด้วยตัวท่านเองคนเดียวเนี่ยอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัว ชุดแขนตัดตัวนี้สามารถถอดออกมาแล้วก็มาเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนได้เลยนะครับ อันนี้หมายถึงว่าใช้งาน 2 in 1 หรือว่า เมื่อตัด ด้านล่างแล้วก็สามารถ ไม้ที่ยอดนั้นก็เอามาตัดข้างบนได้เลยนะครับ หรือหากว่าท่านติดตั้งกับโต๊ะเลื่อยแล้วท่านก็ถอดมาแล้วก็มาเดินมือเมื่อท่านจะตัดไม้คนเดียวที่เป็นแผ่นใหญ่นะครับ โดยการมาประกอบกับตัวแขนนะครับที่เรา ทำขึ้นมาแล้วก็ เอาไปตัด cut on ground หรือว่าเป็นแผ่นใหญ่บนพื้นเราก็ได้เช่นกันนะครับ คือ 2 ฟังก์ชันนี้สลับไปสลับมาครับ โดยที่ท่านใช้เลื่อยวงเดือนตัวเดียวกันนะครับ ตัวเพจนั้นเราก็ติดกับเครื่องเอาไว้เลยนะครับ ส่วนเวลาติดตั้งเมื่อจะเป็นชุดแขนนั้นก็เพียงแต่เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก เป็นการทำงานที่ง่ายครับ ก่อนอื่นเราก็เช็คให้ฉากแล้วก็ติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวเรามาตัดไม้อัด ไม้ยางพาราประสานตัวนี้นะครับ หนา 20 มิล ซึ่งมีความหนักมากครับ ก็ตัดคนเดียวเลยครับอันนี้ สำหรับชุดนี้เราเพิ่มตัวความยาวของแขนชุดประคองที่เป็นรั้วตัดนะครับ เพื่อที่จะให้ท่าน ก่อนเข้าและตอนออกไม้นั้นมีระยะประคองไม้ มากขึ้นนะครับ เมื่อการตัดครั้งแรกนั้นท่านสามารถปรับสเกลของท่านนะครับ ด้วยการที่เช็คไม้ที่เราตัดนะครับ ว่าวัดได้ความยาวที่เท่าไหร่ ต่อจากนั้นเราก็มาเลื่อนหรือว่าขยับตัวสเกลของเรานะครับ ให้เข้ากับความจริงที่เราตัดได้ ก็เท่ากับว่าตรงนี้เรา set up scale ให้เป็นการ เท่ากับงานที่เราตัดจริงทุกครั้งแล้วนะครับตัวนี้ สำหรับการซอยไม้หรือว่าผ่าไม้ที่มีขนาดใหญ่บนโต๊ะเลื่อยนะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือส่วนใหญ่จะไม่ชิดรั้วตลอดเวลานะครับ ห่างบ้างชิดบ้างทำให้ ขนาดของความกว้างนั้นไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นการซอยลักษณะนี้นั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าความกว้างของไม้นั้นเท่ากันตลอดทั้งแผ่น เพราะว่ารั้วนั้นชิดตลอดเวลาเลยครับ ชุดตัด ตัวนี้สามารถสลับด้านได้นะครับสำหรับความถนัดของแต่ละท่านนะครับให้เหมาะสมนะครับ ถ้าท่านต้องการตัวรั้วชนแล้วใช้มือขวาดัน แล้วมือซ้ายจับเครื่องแล้วก็สลับได้มาเป็นตำแหน่งที่เห็นในภาพนะครับ หรือถ้าเป็นไม้อัดแผ่นใหญ่ๆอย่างที่เห็นในภาพถ้าจะซอยเป็นไม้เส้นเล็กๆท่านก็มีตัวช่วยตัวนี้แหละครับที่จะเข้าไปชนด้านใต้นะครับให้ หน้าไม้นั้นแคบลงทำให้การซอยไม้หน้าแคบนั้นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าแขนตัดนั้นยื่นไปฝั่งหนึ่งฝั่งใดมากเกินไปก็สลับได้นะครับให้รักษา balance หรือว่าสมดุลของเครื่องได้โดยการขยับแล้วก็เลื่อนแขนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ เพียงเท่านี้การทำงานก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับสังเกตว่าชุดแขนตัดรางสไลด์หรือว่า rip saw cut ตัวนี้เนี่ยทำงานง่ายนะครับสะดวกแล้วก็ เรียกว่าผมว่าปลอดภัยเลยนะครับ ทุกครั้งที่มีการซอยท่านจะมั่นใจว่าการซอยไม้ผ่าไม้ของท่านนั้นเท่ากันนะครับ ถ้า การซอยที่โต๊ะบางทีก็จะมีห่างรั้วบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้รับรองเลยครับว่ารั้วชิดกับชิ้นงานท่านตลอดเวลาครับ เมื่อขนาดไม้นั้นย่อยเป็นขนาดที่เราสามารถทำงานบนโต๊ะได้แล้วเราก็มา ถอดตัวชุดแขนตัดนะครับมายึดกับโต๊ะเราได้เลยนะครับตัวนี้เราออกแบบให้เป็นเพลทเดียวกับเพลทโต๊ะ 2 in 1 นะครับเป็นโต๊ะปฏิบัติงานไม้และโต๊ะเลื่อยที่อยู่ในตัวนะครับเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ไม่ซ้ำซ้อนนะครับสามารถวางลงบนเพลทตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นโต๊ะเลื่อยไปในตัวเลยครับ ครับสำหรับการตัดนั้นคงจะช่วยให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นการตัดไม้คนเดียวได้นะครับ cut on ground แล้วก็สามารถยกขึ้นมาตัดบนเลื่อยวงเดือนก็ได้โดยใช้ เครื่องมือตัวเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ทำให้ท่านประหยัดงบแล้วก็ สามารถเป็นโต๊ะงานไม้ได้เมื่อท่านเอาใบลงก็เป็นโต๊ะปฏิบัติงานไม้อันนี้เป็นคอนเซปต์ของเราเลยนะครับ Thai Carpenter จะทำให้ท่านทำงานไม้ด้วยคนเดียวได้แล้วก็ใช้งบประมาณที่ไม่มากนักซึ่งเป็นงานอเนกประสงค์นะครับขอบคุณครับที่ติดตามชม